6. ปสาทิกสูตร ว่าด้วยเหตุให้เกิดความเลื่อมใส 164 ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณปราสาท ในอัมพวันของพวกเจ้าสักยะนามว่า เวทัญญา แคว้นสักกะ นิครนนาตบุตรถึงแก่กรรม สมัยนั้นนิครนนาตบุตรได้ถึงแก่กรรมไม่นานที่กรุงปาวา เพราะการถึงแก่กรรมของนิครนนาตบุตรนั้น พวกนิครนจึงแตกกัน เกิดแยกเป็นสองพวก ต่างบาดหมางกัน ทะเลาะวิวาทกัน ใช้หอกคือปากทิ่มแทงกันอยู่ว่า ท่านไม่รู้ทั่วถึงธรรมวินัยนี้ แต่เรารู้ทั่วถึงธรรมวินัย ท่านจะรู้ทั่วถึงธรรมวินัยนี้ได้อย่างไร ท่านปฏิบัติผิด แต่ข้าพเจ้าปฏิบัติถูก คำพูดของข้าพเจ้ามีประโยชน์ แต่คำพูดของท่านไม่มีประโยชน์ คำที่ควรพูดก่อน ท่านกลับพูดภายหลัง คำที่ควรพูดภายหลัง ท่านกลับพูดก่อน เรื่องที่ท่านเคยชินได้ผันแปรไปแล้ว ข้าพเจ้าจับผิดคำพูดของท่านได้แล้ว ข้าพเจ้าข่มท่านได้แล้ว ถ้าท่านมีความสามารถ ก็จงหาทางแก้คำพูดหรือเปลื้องตนให้พ้นผิดเถิด เห็นจะมีการฆ่ากันเท่านั้น ที่จะเป็นไปในพวกนิครน ผู้เป็นสาวกของนิครนนาตบุตร แม้พวกสาวกของนิครนนาตบุตร ที่เป็นคฤหัสถ์ นุ่งขาวห่มขาว ก็มีอาการเบื่อหน่าย คลายความรัก รู้สึกท้อถอยที่พวกนิครน ผู้เป็นสาวกของนิครนนาตบุตร ทั้งนี้เพราะธรรมวินัยที่นิครนนาตบุตรกล่าวไว้ไม่ดี ประกาศไว้ไม่ดี ไม่เป็นเครื่องนำออกจากทุกข์ได้ ไม่เป็นไปเพื่อความสงบระงับ เป็นธรรมวินัยที่ผู้มิใช่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าประกาศไว้ เป็นธรรมวินัยที่ มีที่พำนักถูกทำลายแล้ว เป็นธรรมวินัยที่ไม่มีที่พึ่งอาศัย ข้อที่165 ครั้งนั้น พระจุนทะ สมนุเทศ จำพรรษาอยู่ในกรุงปาวาได้เข้าไปหาท่านพระอานนท์ซึ่งอยู่ในสามคาม กราบท่านพระอานนท์แล้วนั่งณที่สมควรแล้ว ได้กล่าวกับท่านพระอานนท์ดังนี้ว่า ท่านผู้เจริญ นิครนนาตบุตรได้ถึงแก่กรรมไม่นานที่กรุงปาวา เพราะการถึงแก่กรรมของนิครนนาตบุตรนั้น พวกนิครนจึงแตกกัน เกิดแยกกันเป็นสองพวก เป็นธรรมวินัย ที่มีที่พำนักถูกทำลายแล้ว เป็นธรรมวินัย ที่ไม่มีที่พึ่งอาศัย เมื่อพระจุนทะ สมนุเทศกล่าวอย่างนี้แล้ว ท่านพระอานนท์ได้กล่าวว่า คุณจุนทะนี้เป็นข้ออ้าง ที่จะเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคได้ มาเถิดคุณจุนทะ เราจะเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ แล้วกราบทูลเรื่องนี้แด่พระผู้มีพระภาค พระจุนทะ สมนุเทศรับคำแล้ว ครั้งนั้นท่านพระอานนท์และพระจุนทะ สมนุเทศ ได้พากันเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายอภิวาท พระผู้มีพระภาคแล้ว นั่งณที่สมควร ท่านพระอานนท์ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระจุนทะ สมนุเทศนี้บอกว่า นิครนนาตบุตรได้ถึงแก่กรรมไม่นานที่กรุงปาวา เพราะการถึงแก่กรรมของนิครนนาตบุตรนั้น พวกนิครนจึงแตกกัน เป็นธรรมวินัยที่มีที่พำนักถูกทำลายแล้ว เป็นธรรมวินัยที่ไม่มีที่พึ่งอาศัย